ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมา รีวิว power amp นะครับ ก็มีของใหม่มานำเสนออีกแล้วนะครับ <laughs> พอดี มันมีลูกค้าหลายท่านนะครับสอบถามกันเข้ามานะครับว่า รุ่น S-3000 นะครับเป็นทำเป็นซิงค์ท่อด้วยไหมนะครับ ก็มาแล้วนะครับตามคำขอนะครับ S-3000 ซิงค์ท่อนะครับเดี๋ยวพาไปดูข้างในนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ มะแปงนะครับก็เป็น4คอเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มี ซิงค์ท่อนะครับตัวนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ไดเป็นได bridge นะครับ บอร์ดไดนะครับ เป็น full bridge นะ แล้วก็ capacitor 10,000ไมโคร100โวลต์8ลูกเหมือนเดิมครับ คู่หน้านะครับ ก็เทอร์โบเหมือนเดิมนะครับพัดลม balance นะครับ ก็เป็น parallel นะครับ ประมาณนี้นะครับภายในแล้วก็จะมี soft start ให้ 1 ชุดนะครับ เปิดเครื่องไม่มีกระตุกนะครับ <laughs> ไม่มีกระตุกกระชากนะครับ แล้วก็มีไดโอดนะครับ เราเพิ่มให้เป็น3ตัวนะครับ ประมาณนี้นะครับ หน้ากล่องนะครับก็จะเป็นหน้าคาวนะครับ นี่เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็สวยงามนะครับ ก็สำหรับท่านที่ใช้ตู้เบส4ใบนะครับ ข้างละ2ก็จัดไปรุ่นนี้ได้นะครับ เป็นเครื่อง full bridge นะครับ ก็ความแรงก็จะแรงกว่าปกตินะครับ ตัวนี้ก็ได้แนวดุดันนิดนึงนะครับ ก็ Power Amp นะครับ รุ่น S-3000 นะครับ ถ้าตัวปกติ Full Bridge ก็ราคาอยู่ที่ 16,500 บาทนะครับ ตัวนี้ก็เพิ่มขึ้นมาอีก 1,000 บาทนะครับ ได้ประมาณนี้เลยนะครับ ได้ตามคลิปนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับราคา 17,500 บาทนะครับ พร้อมส่งนะครับ สนใจแบบนี้ก็สั่งได้นะครับ หรือสนใจเหมือนตัวเก่านะครับ แบบเก่านะครับ ก็ยังทำอยู่นะครับ สนใจแบบไหนก็สั่งทำกันได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ หน้าคราว <laughs> สวยนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ บางท่านก็ชอบเป็นหน้า RO นะครับ ก็อันนี้ ความชอบมันไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละคนนะครับ ตามนี้นะครับ ราคา 17,500 บาทนะครับ ต่างจากเดิมแค่ 1,000 บาทได้อะไรบ้างนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ที่เพิ่มมาก็เป็นไดโอด นะครับ จากเดิมก็ 2 ตัวนะครับ ก็เพิ่มอีกตัวหนึ่งแล้วก็ soft start นะครับ เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็เป็น sink ท่อนะครับ บอร์ดไดก็เป็น full bridge นะครับ เพิ่มแค่1,000 เดียวนะครับ <laughs> ราคานี้นะครับ ลูกค้าสามารถเลือกหน้าได้ตามใจชอบนะครับ ผมให้ทุกหน้าได้เลยนะครับ ราคานี้นะครับ ปลั๊กนะครับก็ เป็นแบบนี้นะครับ อย่างดีให้นะครับ3ขานะครับ ก็ตามนี้นะครับ สนใจก็สั่งกันมาได้นะครับ เบอร์โทรก็ 0617518672 นะครับ ส่วน ID Line หรือว่า ลิงก์ Facebook นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ตรงใต้คำบรรยายนะครับ ลูกค้าสามารถเข้าไป กดจิ้มลิงก์ตรงนั้นได้นะครับ ก็แท่นนี้นะครับมีเจ้าของแล้วนะครับ เป็นของพระอาจารย์ครับ ไม่รู้อยู่วัดไหนนะครับ พอดีท่านยังไม่ได้แจ้งที่อยู่มานะครับ ก็ดูคลิปนี้แล้วก็รบกวน แจ้งที่อยู่ด้วยนะครับ งานพร้อมส่งแล้วนะครับ ก็งานนะครับยังเหลือไม่กี่เจ้านะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ผมจะ เปิดรับออเดอร์เป็นปกตินะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ